ฮือฮาลูกสาวอยู่เมืองนอกโทรมาบอกแม่ฝันมีหญิงท้องมาหักข้อมือ พ่อขุดเจอหัวมันคล้ายมือชาวบ้านแห่ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะที่บ้านชุมแสงหมู่1ตำบล ตะโกตาพิอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พบหัวมันประหลาดนะคะมีรูปร่างคล้ายมือมนุษย์นะคะ นี่เลยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นายเขียวและนางสมบนนะคะโกดประโคนสองสามีภรรยาอายุ64ปีแล้วก็59ปี อยู่ที่บ้านเลขที่143หมู่3ตำบลตะโกตาพิ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กำลังให้พระมาสวดบังสกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปที่สวนหลังบ้านนะคะ โดยในพิธีนะคะทางเจ้าภาพได้นำหัวมันไม่ทราบพันธุ์นะคะน้ำหนักประมาณ3กิโลมาตั้งรวมกับเครื่องเซ่นไหว้ซึ่งหัวมัน ดังกล่าวนะคะเป็นหัวมันที่ชาวบ้านปลูกไว้กิน คล้ายมันมือเสือแต่หัวนี้มีลักษณะประหลาด มีรูปร่างคล้ายมือมนุษย์มีนิ้วรวม6นิ้ว ในลักษณะโอเค นี่เลยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเหมือนคน ชูมือแล้วกด ทำมือเป็นลักษณะโอเคนะคะ นายเขียวกล่าวว่า ต้นมันดังกล่าวนะคะไม่รู้จักว่าเป็นมันอะไรนะคะขอพันธุ์มาจากเพื่อนบ้านแล้วเอามาปลูกไว้เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมายังไม่เคยขุดเอาไปกิน แต่อยู่ๆก็รู้สึกหิวอยากกินหัวมันตั้งใจจะไปหาขุดในสวนเมื่อเดินไปก็สะดุดกับดินที่มีลักษณะนูนขึ้นมา จึงก้มดูแล้วเอามือคุ้ยเขี่ยปรากฏว่ายิ่งคุ้ยยิ่งเจอหัวมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เมื่อเอาเสียมมาแซะพบเป็นหัวมันมีลักษณะประหลาดจึงขุด เอาไปล้างน้ำ ทางด้านนางสมบนนะคะภรรยานะคะกล่าวว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะลูกสาวซึ่งอยู่ที่ประเทศอเมริกา โดยลูกสาวของนางสมบนนะคะบอกว่าได้ฝันเห็นคนท้องมาหักนิ้วมือนะคะที่สวนหลังบ้าน ซึ่งผู้เป็นแม่ก็ฟังแบบหูไว้หูไม่คิดอะไรแต่ยังไม่ทันบอกให้สามีทราบสามีก็ไปขุดหัวมันแล้วก็พบว่าเป็นมันประหลาดดังกล่าวนะคะมีลักษณะดังกล่าวนะคะ เมื่อส่งภาพให้ลูกสาวดูก็ยืนยันว่าเหมือนในฝันเลยจึงนิมนต์พระมาสวดบังสกุลให้เจ้าที่เจ้าทางและอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาภเพราะเบื้องต้นนับนิ้วได้ทั้งหมด6นิ้วแล้วก็เลขมี0ที่พบในวงนิ้วมือนี่เลยนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแน่นอนนะคะชาวบ้านทราบข่าวก็ มาดูแล้วก็มาตีเลขเด็ดกันนะคะบางคนก็บอกว่า60บางคนก็บอกว่า 50 ก็ว่ากันไปนะคะ ดูแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเราก็ไม่ทราบนะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ